ขึ้นได้เลยหมู่สามขึ้นได้เลย
แอดไปใกล้หน้าหน่อย ฮะ ไปมาข้างหน้าหน่อย ส่งปืนมาหนึ่งนะ เออเต็มเลย บินให้ใกล้ๆหน่อยพี่
นะบิน เล็งทำลายต่อเป้าหมายนะครับเล็งทำลายต่อเป้าหมายได้เลยต่อเครื่องบินได้เลย
บินจะทำลายบินไกลมันจะทำลายไงล่ะ เขาอุตส่าห์ให้งบมาไม่ทำลาย บินก็ไกลเลยกลัวจะพัง
อย่าเพิ่งยิงครับอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
พี่ เขาให้ทำลายแล้วเขาจำหน่ายแล้วตัวเนี้ย เครื่องบินก็โอ้โห นั่งหงุดหงิดแต่บอกไม่มีนะ ขวาไปซ้ายพี่ขวาไปซ้าย
แนวบินต่อไปนะจากขวาไปซ้ายจากขวาไปซ้าย หมู่ปืนติดพันเป้าหมาย
มันไม่ไหว
เริ่มยิง
ชาทำไมใกล้กับ
โอ้ยเกือบ
เฮ้ยพลาดนิดนึงว่ะเยี่ยมเยี่ยม
หยุดยิง
โอ้ยเกือบโดนอ่ะ คนจะถึงนิดนึงอ่ะเรียบร้อยเมื่อกี้น่ะ